สุขสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องวันนี้มาเฮ็ดเรือนครัวจ้ะพี่น้องอันนี้เป็น <laughs> หินเป็นทรายคนมาแต่เรือนอันบ่าวจอนนี่หลังพุ่นล่ะ ก็สิมาเฮ็ดเรือนครัวใหม่เรือนครัวเก่าก็ม้างทุบปูนทุบหยังออกเบิดเลย พ่อกับแม่กำลังเฮ็ดอยู่พุ่น นี่ กำลังขุดร่องอยู่พี่น้อง เพราะว่าน้ำไหลออกมาจากอันนั้นห้องน้ำ
เอ็กตัดไม้บ่เหรอ มันพอวะ
ทำไมมาเสียบเสื้อนี่บ่แม่ จะซื้อปูนมาจากเป้าซะ
หกปอง
นี่ ขุดร่องเลยพี่น้องนะน้ำไหลมามันสิเปื้อนเลย ขุดร่องเราไม่มาใกล้เอาแม่ ใกล้ๆอย่างเท หลานกับเบาเอกกำลังอันซอยกันหามปูนหามทราย หามทรายหามหินไปอยู่สมมา ซอยกันคนละไม้ละมือ จังแล้วไวพี่น้อง
อ๋อไปกันเลย
เทศบาลเก้าเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง ไปซอยเดี๋ยวไปซอยเขาหามก่อนพี่น้อง <laughs> จะหายถ่ายจากกล้องแล้วบ่ใช่ก็หามได้เขาสิให้ สบายดีพี่น้องมาซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือ ขุดร่องก่อนอันนี้เป็นท้องน้ำไหลมามัน สิยากมันสิเปื้อน เอาไม้ถ่มบกบ่แม่หรือว่าอันเทลงนี่เลยว่าปูน
เทปูนเลยเอ็ดห้องเลย
อีท้องง่ายจังซะ
ก็บ่เอ็ดง่ายไปเลยละเพื่อนั้น พอแล้วท่านนะ ขุดกลัวเลิกหลาย พอแล้วพอแล้ว
ได้บ่สำเนียงเยอะนะฮะ
ได้แล้วกว้างพอแล้วค่ะ
แล้วพอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
ค่อยๆเด้อ โอ้ไม่กันเลย
โอ้เย็นละตายแล้ว
เออ
ซอยไหนพี่น้อง <laughs> มือจ้างแรงงานมา <laughs> ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง กำลังสะทรายอยู่สิเอา
นี่นะ
เอาหินเอาปูนมาใส่เครื่องกลาง
อืม
ฮ้อนฮ้อนตัวนี้บ่ได้ใส่หมวกใส่หยังพี่น้อง จากคิดจากหนาวๆกลายเป็นฮ้อนแล้วบัดนี้ <laughs> เมื่อเช้านี้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยอาบน้ำอยู่สะบั้น ใจก็หนาวก็สิกลายเป็นฮ้อนแล้วเด้บัดนี้ ซอยกันซอยกันซอยกัน กวดออกกวดออก
ได้แล้วมั้งมัน
นี่พ่อไอ้แคทก็ชวนไปกินปลาอยู่มื้อนี้แม่ ว่าคาเวียกวะ
คิดเลยอีก
น้องลาวใช่ปะ
โตไหม
เลือดไหลหนองแท้ เบิ่งเอ๊ะเบิ่งเอ๊ะ
โอ้
ไปพากันหินมา <laughs> ปูนมาพี่น้องมันกระสม ซอยกันเธอสิได้เฮ้ยซำนี้นักนักซอยกันหามเปลี่ยนกัน
มาให้ดู
ถ้าเรามาก่อนได้อยู่ใส่ตรงนี้นะ
อืมเรามาเบิ่ง
ผมไปเอาใส่มาอีกก่อน
ถามแล้วก่อน เอาเดี๋ยวพอปะ
อืมใส่มาแล้ว
ไป ผู้ใดก็สร้างพี่น้องลืมลืมเอาปูนใส่อย่างคนแล้วจัง สมแล้วอย่างนั้นเนาะ ผู้ใดก็สร้างใหญ่ <laughs> ลืมพี่น้องเคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าลืม
สร้างบ่เคยเฮ็ด
ปกติเอาปูนใส่คนคนแล้วอย่างอันสมแล้วอย่างอัน เฮ็ดเป็นคอดเป็นรูเอาอันหินมาใส่แล้วบัด สมปูนกับทรายให้มันเข้ากันแล้ว
ไป
ก็เอาน้ำมาไว้พี่น้องแล้วค่อยเอาหินมาใส่ อันนี้เราไปสะสะทรายก่อน <laughs> ลืมลืมพี่น้อง
บ่เลยไป
ได้เป่าอันปอก
เออ ฝาแตกหมดแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังดอกอาบน้ำเอา ไผกับเปื้อนเบิดนี่แหละ
ยาราผิวออกใหม่นี่สูตรใหม่
<laughs> เออให้เบิ่งทาผู้เดียวซะ
ทาแล้วขาว
เอาไปปันผู้สาวเบิ่งทาแล้วบ่ จัดการจัดการเห็นว่าจะเอาเมียแล้วต้องดุมั่นแล้วก็ให้เป็นทุกอย่างได้
อืม
เพิ่นบอกอัน เอาไปขอเฮ้อแล้วกู เอ๊ะเลยว่าเป็นบ่ให้เอาไปขอให้ได้นะพี่น้องเนาะ <coughs> ผมว่าอยากได้เมียแล้วว่าซั่น ต้องไปตัดสุดเลยพี่น้อง สมสม นี่นี่ นี่ ต้องห้าวหันได้อยากได้เมียแล้วนะ
สาย สายน้อยครับ
แม่นใส่น้อย ใส่บ่พอซะมั้งนี่ จะเป็นยังดอกใส่น้อยมันจะอันปูในลายมันยังแค้นดี
อืม อืมแข็งแห้ง
สมสมเออเอากระหินมาเฮียใส่ ซอยกันพี่น้องพอได้เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกัน หลายคนซอยกันน้ำมันร้อนมันเมื่อย ฉะนั้นต้องซอยกัน ก็จะสบายจังแล้วไว้ ซอยกันคนละไม้คนละมือ กระบบกระบบเมื่อยเฮง
นี่ นวดมีอันเดียววะ
ร้อยมีอันเดียวนี่แบบบอกแม่
อันเดียวนะ
ซอยกันคนละอันมันจังบ่เมื่อย จังสบายนะพี่น้องนะ
เขาจะไป เตาขึ้นวะ
มุนคุบ จุดนี้อาบน้ำแล้วเรามาเฮ็ดเงินครัวจะอาบน้ำไหม เออเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกันก็ไปเอ๊ะฮัน
ใส่แล้วสองรวดหนึ่งฝั่งคุณ
เปลี่ยนกันสามสี่คนแล้วเด้เปลี่ยนกัน ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องมาจังแล้วไว
ตบปูนแล้วแล้วก็เอาหินลงแล้วก็มาน้ำไปแล้วก็ซัดไปคนเดียวนี่
เออผสมแล้วเราคือยากไปแล้วผสมแล้วเลย
ยอดเลย นี่ก็พวกมีเฮียงแล้วกันแล้ว
พี่แม่กำลังแปลงหูนั้นอยู่ <laughs> จนนี้คอสแล้วมาแปลง
สอนเรียนมาเล่นเล่นมีคนเล่นเล่น เตะปูนโซ่
ปูนหลายคักนะพี่น้อง
แต่หินมันหลาย หิน ปูนมันหลายหินมันหลาย
ก็ทานปอก
เขาอีกแล้วมันเป็นทางนี้ อ้าวบวมน้ำ
เละหมด
มันบวม
อะไรวะ
แล้วเขาว่าทายบอมาน้อยพูด
ได้ละ
ทรายโหนก็แน่น
มาห้องเนี่ยเก็บเก็บแล้ว มาดินมานี่ครับ ไปเดียวนี่
อ่าไปงูไป หินพี่น้องพากันมาคนหินในบาทนี้ แบกแซกแบกอึ๊กอึ๊ก <laughs> เออ เออแข็งแรงไป เสียเมียต้องแข็งแรงดิ ซอยกันพี่น้อง
หลายหินนี่ฮะเยอะอะไรวะหน่อย
งานนัก งานนักก็คือหินแหละ
เออนักไอหินนี่
หลายนี่แล้ว
วันนี้ก็มาแปลงครอบจ้ะพี่น้องแปลงครอบก็ได้น้ำใส่
เออได้จะเป็นพร้อมได้อยู่
แปลงแปลงแปลงแล้วก็ได้น้ำใส่
เนี่ยสวนปักเตอร์บนมันรถออกมาเดินไปทุกคนนั่นเลย
เตรียมไม่เตรียมลูก
อืม ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง
เรียงข้างน้ำ
ซอยกันใดพี่น้อง ใดน้ำมาไว้เนาะมันในแล้วก็มาสะสะแบบนี้ สะทั่วนี่แป๊บเดียวต้องสะกะสะแล้วก็แล้วแล้วแบบนั้น แค่แต่ใกล้สิมาสะเหยียบนี่
มาดอก มันด้านไป
ถ้าสะบนอันตีนไปแทรกกันเอง สอขั้นแหละ
บอกผมเนี่ยยามัน พุ่นสองที่
อ่านานเต็มนะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้น้ำนะ ได้น้ำใส่ให้มันในเพื่อจะค่อยมาสะ สะแล้วแล้วก็แล้วไป เทพื้นเฮือนครัวจะพี่น้องเทพื้นแล้วก็ยังสิมามุงหลังคาใช่ปะนี่ มุงหลังคาแล้วก็สิมา เอาตะนางเหล็กมาอ้อมแบบนั้นนะ แล้วก็แล้วเพื่อที่แล้วก็ยังหลายขั้นตอนเลยพี่น้อง มุงหลังคาก็เป็นมื้อหน้าพุ่นละ ก็มาเกียงพี่น้องก็มาเกียงส้ม ก็มาเกียงกับส้มส้มตัดทิมแหละมันหก มาเกียงตัวนี้น้อยนั่นแหมพี่น้อง มากองมาเกียงอีหยังบ่เพิ่นเอิ้น
มานี่มานี่นะ เอาไปทำคนแล้ว เหมาะตินเลย
นี่ตักใส่มันมาเลยมันหัวก็ตักใส่ กำลังสะตัวพี่น้อง กำลังสะหินสะทรายแล้ว
เอามาใช้น้อง
โอ้ยโลกคนนี้
เออใช่รถล้างมือล้างมือ
ต้องใส่ลาเขาเอามาซองเบิ่ง ไม่ละมอดน้ำนะตินเด้อ ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง
หมดน้ำน้ำ
จะแซกมาอะไรออกนี่กดไหมเออ กดกระเทิงคุณนะ กดกระเทิงคุณนะ กดน้ำอะไรนะ แล้วมันจะหีดนี่ก็นี่ เออมันตีนฮะ
โอ้มีรถเนาะ
เออล่มได้นั่นนะ เออ น้ำมันขังอยู่หินเนอะ
พอมีตั้งไหม พออยู่
ส่วนไปส่วนไปซอยกัน มีแต่มือใหม่ฮัดเฮ็ดนี่พี่น้อง
ไม่รู้รู้รู้
นี่ก็พอมาเพิ่ม
รู้
เออ
ตั้งช่อง
<laughs> พ่อเป็นคนพัดมันใช่ปะเนี่ย
มันสมมตินะ
นี่เป็นคนตั้ง นี่ มันตั้ง
นั่นแหละเออ ใกล้เลยพี่น้องใกล้ที่สำเร็จแล้ว น้ำมันคอสมันหนีเลยแม่ มันห้องอยู่หันน้ำฮะ
มา ดูก่อน
แล้วหนูตั้งกระทง
น้ำเพิ่มอย่างนั้น
น้ำปู
พี่น้อง คัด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 ถูถู เอาที่นี่ดูแม่เอาน้ำไปเลย
แค่นี้นะ
เอาเสด็จเลยเลย นี่
แห้งคุณแห้งอะไรแม่ แม่แห้งเลย
นี่เอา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 
ด้วยเห็นงาน
เงาเงา ทำก้อนก็ได้นะ อีกบะ อีแม่ละนี่แพง มาน้ำแพง เพื่อนเปลี่ยนกันเอง
เออเมื่อกับเปลี่ยนกัน กวดพี่น้องกวดให้มันเรียน ยังจะได้มุงยังจะได้มาแอมอีก
อืม
เข้าเนื้อเงินไปแล้วนะ <laughs> ปูนนะ
ไปล้างเอา แล้วเนี่ย
เทแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มเสร็จแล้วแล้วเหลือแต่ขวดให้มันเลี่ยนให้มันเพียงกันเนาะ กวดให้มันงาม
เข้าไปทายดิ
ให้มัน สะแล้วแล้วก็อีให้พ่อกวดแบบนี้ กำลังกวดให้มันเลี่ยนอยู่พี่น้องเนี่ย ให้เลี่ยนเลี่ยนงามๆ เอ๊ะ เดี๋ยวพุ่นก็เริ่มงามแล้วอีพ่อกวดมานะ ตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศมีเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ จอนนี่และก็ครอบครัวเนี่ยเด้อสุดท้ายก็กราบคำว่า สุขสบายดีสวัสดีครับ